ครับ สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนสายชั้นป .ห้า ทุกคนนะครับ วันนี้ วิชาวิทยาศาสตร์นะครับ ก็จะมีใบงานที่สามแล้วนะครับ มาให้นักเรียนทำนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ ขอให้นักเรียนทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ไม่ไปยังสถานที่เสี่ยงนะครับ ก็ เรามาฟังคำอธิบายนะครับ ถ้าใครได้ยินเสียงเอฟเฟกต์แปลกๆก็ไม่ต้องนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้ก็ ไม่ไปไหนเหมือนกันครับ อยู่สวนนะครับ ก็บรรยากาศเข้ากับ ใบงานที่จะให้ทำเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ใบงานที่สามทำยังไงนะครับ ก็คือ ใบงานนี้นะครับให้นักเรียน วาดภาพระบายสีหรือ เลือกรูปภาพในอินเทอร์เน็ตมาติดก็ได้นะครับ แล้วก็เขียนบรรยายว่า สิ่งมีชีวิตเหล่านี้มันมีความสัมพันธ์กับสิ่งมีชีวิตยังไงนะครับ ครูก็จะยกตัวอย่างนะครับ อย่างเช่น พอดีครูก็ก๊อปได้เลยนะครับ ครูก็จะทำให้ดูนะครับ อ่าอย่างเช่นบอกว่า ครูพอดีเลือกไปแล้วนะครับ ก็จะเป็นเลือก ผึ้งกับดอกไม้นะครับ อ่าก็จะ เอามาใส่ได้เลยนะครับนักเรียนใส่ในใบงานได้เลยนะครับ ใครที่ทำได้อย่างนี้ก็ทำเลยนะครับ หรือ ใครที่ไม่สะดวกอย่างนี้ก็ให้วาดเอาก็ได้นะครับ อ่า ถ้านักเรียน ไม่ไม่ชอบรูปนี้นักเรียนก็เปลี่ยนได้นะครับ เปลี่ยนได้ เป็นความสัมพันธ์แบบ ภาวะพึ่งพากันนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับนักเรียนเอา ภาวะไหนก็ได้นะครับ อย่างเช่นเขาบอกว่า เป็น ผึ้งกับดอกไม้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าทำยังไงนะครับ เช่น ผึ้ง ก็ลายมือก็ประมาณนี้นะครับ ผึ้งกับดอกไม้นะครับ เป็นความสัมพันธ์ยังไงก็คือ เป็นความสัมพันธ์แบบพึ่งพากันครับ ตัวนี้นักเรียนก็เอาของก็ได้นะครับ อาจจะมีเสียงเอฟเฟกต์นะครับ มากมายครับ เพราะว่าตอนนี้อยู่สวนนะครับ ก็คือ แล้วผึ้งมันได้อะไรครับ ก็คือผึ้ง ผึ้งจะได้น้ำหวานครับ จากดอกไม้ น้ำหวานจากดอกไม้นะครับ หรือ ดอกไม้ครับ ที่นักเรียนเห็นดอก น่าจะเป็นดอกดาวเรืองนะครับ ดอกไม้ก็จะได้รับการผสมเกสรนะครับ ถามว่าการผสมเกสรดียังไงก็คือทำให้เกิดผลเกิดเมล็ดนะครับ ทำให้พืชเนี่ยสามารถขยายพันธุ์ได้ต่อไปนะครับ อันนี้ก็ ประมาณนี้ครับ แล้วก็นักเรียนก็อย่าลืมเขียนชื่อส่งด้วยนะครับ อย่างเช่น นักเรียนสามารถวาดได้นะครับ หรือก๊อปภาพมาใส่ก็ได้นะครับ ป ห้าทับหนึ่งนะครับ เลขที่สี่สิบสามประมาณนี้นะครับ หรือนักเรียน ใช้อย่างอื่นก็ได้ครับ มีความแบบปรสิตหรืออะไรก็ได้นะครับ เลือกเลือกเอามาครับ มีหลายรูปแบบนะครับ อย่างเช่น นักเรียนอยากเปลี่ยนภาพก็เปลี่ยนได้นะครับ ฉะนั้น อ่านลายมืออาจจะไม่สวยนะครับ ฉะนั้นก็ขอ อภัยด้วยนะครับ หรือว่ามีเสียงรบกวนอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจยังไงก็สามารถสอบถามได้นะครับ งานนี้นะครับก็ขอให้นักเรียนรวบรวมนะครับ ไว้ส่งตอนที่เราจะเปิดเรียนนะครับ ฉะนั้นสุดท้ายแล้วนะครับ ก็ขอให้นักเรียนดูแลสุขภาพนะครับ มันเอ่อถ้าสวมหน้ากากล้างมือนะครับ งดออกไปในที่ชุมชนผู้คนมากๆนะครับ ก็ขอให้นักเรียนทุกคน ปลอดภัยในช่วงนี้นะครับ ขอบคุณครับ